มีเพลงแนะนำไหมอะอยากฟังเพลงเก่าๆอะโหล
อืม
มีเพลงแนะนำไหมอะเพลงเก่าๆอะสวัสดีนะ
เพลงแนะนำเหรอเพลงเก่าแค่ไหนหนูเอาเก่าแค่ไหน
ใช่ <laughs> ที่ไม่ใช่ยุคเนี้ยที่ไม่ใช่แบบว่า
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดรู้จักไหมรู้จักพี่เบิร์ดไหม
<laughs> พี่เบิร์ดเลยเหรอ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเก่าพอไหม
เฮ้ยเอาแบบว่าใหม่กว่านั้นนิดนึงก็ได้นะ
อ๋อ
แกล้งแกล้งแกล้งเหรอ เพลงอะไรดีอะ
ไปก่อนนั้นนิดนึงเหรอ
ใช่ คนนี้ชื่ออะไรนะคะ
ไปก่อนนั้นนิดนึงอ่ะแนวไหนแนวไหนแนวไหน
แนวไหนอะแนวสตริงอะ
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เอาเกี่ยวกับอะไรเพลงอะไรก็ได้
เอ้า
<laughs> ก็เพลงสตริง ยืนบนท้องฟ้าไม่
แต่ออกแนวเก่าๆหน่อยใช่ไหม
ใช่2000แหละ ถ้า90มันจะเก่าไป
ยุคไหน เรียบร้อยนี่มาแล้ว
คุณเปรม อ้าวแล้วคนนู้นชื่ออะไรอ่ะก็เปรมชัยเหมือนกันโห
เออ รออะไรล่ะนี่
อ้าว ไม่อยากจะคิดแวนฟังแบบนี้เหรอเนี่ย
เอ๊ะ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  เออลำซะ
ผมจีวรเลยเปล่า
ดูหัวดิ พร้อมบวชละ
ใส่สบงและทรงพลังนะคะเนี่ยรู้ว่าเปล่า ต้องลองนะ
เอ๊ะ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 
ช่วยด้วย
เออแหวนว่าแต่เพลงนี้มันโดนปะวะ
<laughs> ก็คงไม่
มันชื่อเพลงนะ
ได้ไปคนเดียวหรอกว่า
มันชื่อเพลงอะไรวะแวน
เงียบกริบเลย ชื่อเพลงอะไรอะ
เออโชคดีตัวใครตัวมัน
<laughs> ใช่เหรอ
เช็คละ บิน
ใช่เหรอ
ครับ
<laughs> อ๋อใช่เหรอไม่เป็นเอ้า คนเดียวกัน
คือต้องลองเหรอของที่ต้องลองเหรอ
มอไซค์ใครอ่ะ
ไฟพี่ครับมาใส่แก๊งมาใส่แก๊ง
อ๋อ อ๋อ <laughs>
เอาไว้เดี๋ยวมีคนขโมยซวย
ดูดูดว่งบ้างหรือเปล่านั่นแหละดวง
แน แกดูแล้วครับ
ดูดู เป็นไงบ้างคะตรงว่าตรงก็
ตู้ ตู้เฮงซวย
เฮ้ยมันก็ตรงอยู่นะเอาจริงอะเหรอ
ใช่ครับมันตรงอยู่
เฮ้ยทำไมแวนเงียบเงียบอ่ะ คุณแวน ทำไมเงียบเงียบอ่ะ เป็น sad boy เหรอ
ไม่แซดไม่แซด
อ๋อ ไม่ sad จะ sad ได้ไงแล้วว่าสาวไม่ขาดมือเลยอ่ะ
โอ้โห
เดิม
โอ้โห ถือว่ารู้จริง
ข้าวมาจากไหนเนี่ย
ถือว่ารู้จริง
เจอที่ไหนก็คือต้องมีสาวอ่ะแบบไม้ติดมืออะเนาะ
โอ้โห
<laughs>
แวน ถ้าเองเงียบแสดงว่าจริงเองแก้ตัวไปเว้ยน้อง
ใช่เลย เพลงนี้เปิดให้คุณแวนเหรอคะ
โอ้โห แวนดูดิเขาน้องเองไม่หยุดเลยอ่ะ
<laughs> เงียบกริบ <laughs> เมื่อวานใครดิดไอ้หัน อ๋อสงสัยตั้งใจฟังเพลง ใช่ป่ะใช่ป่ะ ไม่ต้องทำงานนะ สักพักคุณแวนร้องไห้ทำไงเนี่ย <laughs>
แวนมันไม่ร้องหรอกครับมันร้องแสดงว่ามันครับน้ำตาจระเข้
อ๋อ
แกล้งร้อง
ร้องให้ผู้หญิงยอมตาเดียวอ่ะ
เจ๊
เฮ้ยถูกน้องถูก
ยาฮู ใช่หรือเปล่า
จริง
อี เพราะเราเป็นแบดบอยไม่ใช่แซดบอยใช่ปะ
ไม่แซดไม่แซด
แล้วก็เป็นแบดบอยอะ
ใช่แซดไปก็ไม่ได้อะไร
นี่ ได้สาวใหม่อะเคยได้ยินแล้วเปล่า อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่
ถูก
อ๋อน้องแวนหาอยู่ครับ
<laughs> เอาแล้วสาวที่แฟมอ่ะ
โห
<laughs>
ไอแวนนี่สามน็อกแล้วนะ หัวเราะแบบชอบใจด้วยดูดิ
ทำไงได้อะเนาะก็เรื่องจริงอะนะ <laughs> ใช่ปะใช่ปะ เรื่องจริงใช่ปะ
เรื่องจริงไหมอ๋อ
อืม
ก็จริง
นี่เห็นเปล่าบอกแล้วเรื่องจริงเขาเลยไม่เถียงเลย
โอ้
วันนี้คุณแวนไม่สู้เลยอ่ะ
เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น
อ๋อ
มึนๆอยู่มึนๆอยู่นิดหน่อยปล่อยให้โดนน็อกก่อนแล้วค่อยเอาคืน
<laughs> เพลงก็ไม่ได้มันนะคะ แต่ข้างบนนี่เต้นสนุกเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเพลง
<laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยว่าใส่ชุดเดิม สาม
แวนงัดร้านมายังอ่ะ
ยามพี่ไม่มีรถพี่งานเลย
ขยันจุง
เพลงเบาไปไหมครับเพลงเบาไปไหม
ได้แล้วอะก็ดังอยู่นะ เอ้ย ประชดปะนี่ เมื่อกี้ดีกว่า <laughs> เมื่อกี้ดีกว่ามันดังกว่าเดิมนิดนึง อ๋อ <laughs> จริงดิ ในจังหวะที่เรายังได้เปรียบอยู่ ทำไมเพลงมันเศร้าล่ะ
อ๋ออกหักครับนิดหน่อย
ใช่เหรอ อกหักแปลว่าอะไร
ก็เคยอกหักอ่ะดิ
เหรอ
ใช่
เสียงยังแผ่วดิ <laughs> ข้างบนคอตกแล้วอ่ะ โอ้โห โลกใจดีหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้หวยออกอ่ะใช่หรือเปล่า
คุณฮันนี่ถูกไหมครับได้ซื้อไหมได้ซื้อไหม
ไม่ได้ซื้อค่ะ
จริงๆหกอกหักกับ
กลัวรวย
สมหวังมันก็เรื่องปกตินะ ก็เป็นกันทุกคนปะ
อืม
ไม่น่ามีใครไม่เคยอกหัก
ก็ใช่
อืมมันก็ทำตัวให้ชินเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของ
อกหักอกหักเพื่อเรียนรู้ค่ะแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ใช่ ถูก แล้วเริ่มเรื่อยๆด้วย
เริ่มต้นใหม่กับใครหลายๆคนยาฮู
<laughs>
โอ้ ของโทนี่แป๊บ
เออพี่
เฮ้ย
ไม่พี่ได้คอร์ดหมดแล้วใช่ปะ
เออแล้วโทนี่เป็นลูกผมด้วย
เอ้าก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าใครก็บอกคนดู
อันแน่ พลิกลิ้นเลยนะ
อะไรครับ อะไรครับ ทำไมต้องหมดเศร้าไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไอ้ฮันสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ เอาเฮ้ย <laughs>
ไม่ได้ทำเลยอ่ะโอ้
เออน่าเบื่อชิบหาย
จีบสาวจีบสาว
โอ้สาวเมืองนี้ไม่มีดี
พาจีบสาวเอาป่ะ มี
แต่คนรู้จัก
ฮัน
ไม่เจอเลย
เมืองเนี่ย ผู้หญิงอ่ะ
ฮะ ก็คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไงฮันไปจีบเด็กทุกวันเลยยังได้สาวมาเลย
แวน
แต่ว่าคุณหอม
เอาพี่
มันนับถอยหลังกี่นาทีอ่ะ45ป่ะ
เอาไปกินแล้ว
เออ ร้านตู้ 45พี่แล้วก็ร้านหมุน50
45
อ๋อโอเค
ไม่มีแต่ผู้ชายดีเมืองเนี้ยแม่งไม่รับผู้หญิงเลยี
ม ผู้หญิงก็มี
ไอ้แวนนะแม่งไม่รับผู้หญิงเลยนะ
ผัดกันไปงัดเปล่า
หนูเจอมาชื่อชิปคนหนึ่งอะแต่หอมใหญ่เอาไปกินแล้วอะ
ว่า
เสียงน่ารักโคตร
อะไรนะ แค่นี้ไงเล่นเฟดไงเล่นเฟด
หึ
ไม่เอาอยากเป็นหัวโล้นจะได้เอาจริง เป็นโนบิตะมันติดเล่นไปไหน
แวนผัดไปงัดเปล่าแวน
เอา คนเดียวกันใช่ไหม
งานเลยพี่อะไรครับ
<coughs>
นี่งานผมหมดแล้วยังไม่ได้เบิกเลย
ทำไม ฮีดิตติดล้อ
ท่าแปลกๆมีแต่ท่าแปลก
กูก็อยากลองเหมือนกัน เออแค่นี้กัน เออเดี๋ยวเย็นนี้แหละไม่แต่วันนี้ใช้มอเตอร์ไซค์ตีกับเขา
ๆเฮ้ย sad boy ยายา <coughs> เพลงเงียบแล้วเปิดเพลง
โทษทีครับโทษทีเมื่อกี้น้องโทรมาครับ
<laughs> นะ เฮ้ย หน้าคุณ NPC
เอ้ยแวน warm ร่างกายเว้ย warm
ใครวะน่ะคนน่ะ
เออเว้ยยืดด้วยยืด
พี่คนนี้ใครอ่ะพี่เฟรม
ไหน
เนี่ยที่มึงเอาขับรถไปเก็บอ่ะ
ไอ้เข็มทิศไง
ใครอ่ะพี่
น้องนี่แหละน้องน้องน้องนี่แหละ น้องที่รู้จักกันเนี่ย
โอ้ วิ่งไม่ทัน <coughs>
เออแวน warm ร่างกายเว้ย warm เว้ย warm รอเว้ย
เหมือนเขายังไม่ตื่นนะ
วอร์มดิไอ้เชี่ยวนี่ผมมีซ้อม
<laughs>
ใช่เหรอ
เออไม่ได้เล่นหนูเนี่ย
เอาดี
เฮ้ยเอ้ยแล้วล่ะพี่จะเจอ
ทำไมยังแวนยังไม่แวนยังเงียบๆอยู่เลยอะ
เขา
ๆทำไมเข็มทิศ
ปูน